เล่าถึงประสบการณ์การสร้างรายได้ Facebook นะ ก็คือว่า ถ้าได้เครื่องมืออันไหนแล้วอะ คือถ้าสร้างหลายเพจหรือหลายโปรไฟล์อะแล้วโปรไฟล์ไหนที่มันได้เครื่องมือแล้วอะ ให้พยายามทำโปรไฟล์นั้นไปก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสอันที่มันยังไม่ได้ คืออันนี้ก็คือเป็นข้อคิดของเราเลยนะ เป็นเหมือนกับว่าเป็น บทเรียนของเราเลยอะคือว่า คือเราก็มีอยู่หลายเพจแหละ ก็2เพจมันก็สร้างรายได้ไปแล้วนะ ก็คือเพจที่มีผู้ติดตาม 700,000 กับ 700,000 กว่ากับอีก 300,000 กว่า อันนี้ก็คือได้เครื่องมือและสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ว่าเราจะมีเพจที่3ซึ่ง ผู้ติดตามเราแสนกว่า ยอดวิวเราก็เป็นล้านหลายคลิป เป็นแสนหลายคลิป แต่เขายังไม่ส่ง ทำยังไงเขาก็ยังไม่ส่งเครื่องมือมาให้เราสักที แล้วอีกอันหนึ่งเราก็จะมีอีกหนึ่งโปรไฟล์ อันนี้คนละแบบกับเพจนะ โปรไฟล์เนี่ย เขาให้เครื่องมือเนื้อหามา แต่ว่าเราพลาดตรงที่ว่าเราดันไปเน้นทำ เพจที่ว่ามันยังไม่ได้เครื่องมือมา เพราะเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ได้เครื่องมือมาแล้ว เราก็อยากได้มากเลย เพราะว่าถ้าเพจนั้นไม่ได้เครื่องมือมาเนี่ย โอกาสที่เราจะได้เหรียญอะ เดือนหนึ่งมันเกิน$100มันน่าจะมี เพราะผู้ติดตามเราเป็นแสน การเข้าถึงเราเป็นล้าน อันนั้นน่ะ คือยอดดูเราเป็นล้านนะ แล้วก็ผู้ติดตามเราแสนกว่า แล้วโพสลงไปคลิปเราอะ คือจะมีการดูอะ แสนวิวก็หลายคลิปล้านวิวก็มี แล้วก็คือแป๊บเดียวก็เป็นหมื่นวิวนะ แล้วก็ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์มันเยอะอะตรงเพจที่3อะนะ เราก็เลยไปเน้นเพจนั้น ซึ่งมันยังไม่ได้เครื่องมือ แต่โปรไฟล์เนี่ยตอนแรกอะเราได้เครื่องมือมานานแล้วนะ ตั้งแต่โบนัสเลย แล้วก็มาเป็นอันเนี้ยโบนัสเราได้มาเป็นปีแล้วนะ เราก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเราเห็นว่ามันคือเราโพสต์ลงไปปุ๊บแล้วแบบยอดไลค์ยอดอะไรมันน้อยไง แล้วก็คือเหรียญมันขยับทีละเซน2เซนคือมันน้อยมาก เราก็ไม่สนใจ เราก็ทิ้งมาเป็นหลายเดือนเลยนะ จะเป็นปีเลย เราก็เพิ่งมาโฟกัสอะนะ มาเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ย เพราะว่าเราคิดว่า คือเหมือนกับว่าพอโพสต์ลงไปปุ๊บเหมือนกับว่ารูปเนี่ยโบนัสเนี่ยมันได้รายได้เหรียญมันวิ่งดีไง ขนาดคนกดไลค์ไม่กี่ร้อยนะ เหรียญยังวิ่งไปเป็นแบบบางทีก็เป็น$1อย่างเงี้ย ซึ่งมันเยอะกว่าคลิปเรียวที่เป็นหมื่นวิวอีกนะ เราก็เลยมาเริ่มโฟกัสแล้ว คือตอนนี้คือเราปกติเราจะไปโพสต์เพจที่3ก่อนนะ เพจที่1เพจที่2แล้วก็เพจที่3นะ แต่ตอนเนี้ย เรามาโพสต์อันนี้อันโปรไฟล์อันเนี้ยต่อจากเพจที่1เพจที่2ละ ส่วนเพจที่3ก็คือก็นานๆเราก็ไปโพสต์อ่ะ คือเราไม่ทิ้งหรอกเราก็โพสต์ทุกวันแหละ เพียงแต่ว่าเราจะมาเน้นไอ้ตรงนี้ที่มันได้เครื่องมือก่อนละ แล้วพอเรามาเน้นนะ ระยะหลังเนี่ยเรามาเน้นผลก็คือว่าไอ้โปรไฟล์เนี่ยเรามีผู้ติดตามอยู่ประมาณเมื่อก่อนก็มีหลักหมื่นนะอันนี้ก็คือ 26,000แล้วก็ยอดเข้าดูเมื่อก่อนหลักหมื่นหลักพันตอนนี้ยอดดูก็เป็นแสนกว่าแล้ว 160,000อะนะยอดดูในโปรไฟล์แล้วนะมันก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผู้ติดตามอะไรก็เพิ่มมาเรื่อยๆแล้วก็เหรียญก็ขยับขึ้นแล้วจากเมื่อก่อนได้ไม่กี่ดอลลาร์ตอนนี้ก็ขึ้นไป20 21 ดอลลาร์แล้วนะ ซึ่งเราก็ถือว่าเยอะสำหรับเรานะแล้วก็ คืออันเนี้ยเราคือพอเรามาคิดปรับความคิดแบบใหม่อะ รู้สึกว่าเราจะคิดแบบนี้แล้วมันจะเหมือนมาว่ามันก็เข้าทางอะนะก็คือว่า คือพอเราเริ่มมาทำ ตอนแรกอะเราคิดว่า ตอนนี้เราก็ เหมือนคล้ายๆกับว่าเราเริ่มจะหมดหวังเพจที่3แล้วเราคิดว่าเขาไม่น่าส่งเครื่องมือมาให้แล้วถึงเราบางทีเราก็พยายามโพสต์แล้วนะโพสต์เยอะแยะทั้งรูปทั้งอะไร คลิปเดียวทั้ง stream อะไรทุกอย่างแล้วนะปรากฏก็ไม่ส่งมาให้สักทีเราก็เลยเอ้ยเรารู้สึกเราท้ออะ เราก็เลยมาโฟกัสตรงนี้เราก็เริ่มมามีความคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมาโฟกัสไอ้ตรงโปรไฟล์เนี้ยถึงแม้ว่ายอดผู้ติดตามเราจะแค่หลักหมื่นน่ะแต่เราก็อาจจะทำให้มัน เจริญรอยตามเป็นเหมือนเพจที่1เพจที่2ที่เราผู้ติดตามตอนนี้ก็เป็นแสนแล้วนะ เราก็คิดอย่างนี้ เราก็เลยเอ้ยลองทำดูลองใส่คลิปไปดูแต่สิ่งที่จะทำให้เรามีผู้ติดตามเยอะหรือว่า เหรียญมันวิ่งขึ้นเร็วอ่ะ มันต้องหมั่นลงคลิปเรียว เพราะว่าลงรูปเนี่ยโอเคเหรียญมันขึ้นมันก็ขึ้นดีแหละเพียงแต่ว่า เราคิดว่ามันก็อยู่ได้ระดับนั้นอะ อยู่ได้ระดับแค่ว่ามันคือเหรียญมันวิ่งดีขึ้นแต่ว่าเพจมันโปรไฟล์มันไม่ได้โตขึ้น สิ่งที่จะทำให้โปรไฟล์โตขึ้นเนี่ยก็คือว่า ต้องลงคลิปเรียว เหมือนกับเพจ1เพจ2เนี่ยที่เราโตขึ้นเนี่ยผู้ติดตามหลายแสนเนี่ยเราลงคลิปเรียวไงแล้วคลิปเรียวมันจะเขาจะส่งไปให้คนทั่วไปดูนะแล้วเขาก็คนก็จะตามผู้ติดตามจะตามมาจากคลิปเรียว ส่วนรูปเนี่ย ผู้ติดตามอ่ะคือน้อยมากที่จะตามมากับรูปอ่ะ ส่วนใหญ่จะ คลิปเรียวจะเยอะเราตอนนี้เราก็เลยมาเน้นโพสต์ ไอ้โปรไฟล์นี่แหละที่มีผู้ติดตาม 20,000 กว่าเราก็มาเน้นโพสต์คลิปเดียวละลงไปทีวันละหลายคลิปละ ถึงแม้ว่าตอนแรกยอดดูเราจะแค่หลักพันเองนะ หลักแต่ละคลิปก็หลักพันพันวิวนะแต่ตอนนี้เริ่มมีคลิปละหมื่นวิวละเหรียญก็ขยับขึ้นละ คือเราหวังว่า ถ้าต่อไปเนี่ยเรามีคลิปปังประมาณแสนวิว หรือว่าล้านวิวเนี่ยถ้ามีล้านวิวปุ๊บเนี่ยผู้ติดตามจะมาวันหนึ่งหลายพันเลย แป๊บเดียวแล้วก็น่าจะผู้ติดตามเป็นแสนละ แล้วก็คือตอนนี้ก็จะมาเน้นคอนเทนต์ในคลิปในโปรไฟล์เนี่ยนะเพื่อให้ผู้ติดตามอ่ะมันเป็นแสน มีฐานผู้ติดตามเป็นแสนกว่าให้ได้นะแล้วก็ จะต้องมีคลิปประมาณโพสลงไปปุ๊บเนี่ยแสนวิวหลายๆคลิปแล้วก็ล้านวิวเนี่ยถ้าคลิปล้านวิวมันจะทำให้ผู้ติดตามมาวันละหลายพันแต่ถ้าคลิประดับแสนวิวเนี่ย คือผู้ติดตามจะมาวันหนึ่งหลักร้อย แค่ไม่กี่ร้อยอะ แต่ว่าถ้าผู้ติดตามล้านมันต้องล้านวิวอะถึงจะหลายพันทีละวันทีละหลายพันแต่ว่าเราก็มักน้อยก่อนนะก็คืออาจจะแค่ ให้มีผู้ติดตามตอนนี้ให้คลิปเราอะโปรไฟล์อะให้มันเป็นระดับหมื่นวิวก่อนตอนนี้มันอยู่แค่พันเองโพสลงไปแค่พันลงไปก็แค่ก็คือก็มันก็ตามผู้ติดตามดูแหละผู้ติดตามเราแค่ 20,000 โพสลงไปก็ระดับพันแล้วแหละถ้าเขาไม่ได้ไปส่งไปให้คนคือถ้าคลิปมันไม่ปังถึงขนาดคนภายนอกเขาดูนะการเข้าถึงจากคนภายนอกมันจะเยอะกว่าคนภายในอ่ะอันนั้นคือคลิปปังอะนะถ้าคลิปปังเนี่ย คลิปเรามันก็น่าจะระดับ ถ้าผู้ติดตามระดับ 20,000 คลิปเราก็น่าจะระดับหมื่นระดับแสนอะถ้ามันปังอะนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาเน้นละแต่เราก็เริ่มมีความหวังแล้วตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่ค่อยโฟกัสโปรไฟล์นี้แล้วแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มมีความหวังกับโปรไฟล์นี้แล้ว คือเริ่มมีความหวังด้วยการที่แบบเฮ้ย จากแบบว่ายอดดูเราเมื่อก่อนแค่หลักพันหลักหมื่นเองนะตอนนี้ยอดดูเราก็เป็น160,000แล้วนะ ยอดดูแล้วก็ผู้ติดตามเราเนี่ยจากแบบว่าเมื่อก่อนติดลบนะผู้ติดตามเราตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ขึ้นแบบ400กว่าอย่างเงี้ยนะเขาก็ขึ้นมาบวก400กว่าแล้วก็เหรียญเราก็จากเมื่อก่อน 2-3 เหรียญต่อเดือนอย่างเงี้ยบางทีก็เหรียญบางทีก็เป็นเซนตอนนี้ก็เป็น21ละเดือนนี้ได้21ละก็ถือว่าเฮ้ยเพิ่มขึ้นระดับคือแล้วแต่ละประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นทีละหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ละอย่างก็คือ แล้วมันก็มีคลิปปังละหมื่นวิวละเราเริ่มแล้วเฮ้ยสัญญาณเริ่มมาแล้ว เพจเราโปรไฟล์เนี่ยนะอันนี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวนะก็คือมันเริ่มที่จะ ไอ้นี่แหละพัฒนาขึ้นแหละมีความหวังขึ้นแหละแล้วก็วันนี้เราก็ไปโพสไปหลายคลิปเลยนะแล้วก็ใส่รูปลงไปด้วยเพราะว่าโปรไฟล์นี่คือรูปมันจะได้เหรียญดีกว่าคลิปนะ ก็เลยใส่รูปเข้าไปด้วยแล้วก็ แต่ว่าคลิปเนี่ยคนจะมาจากผู้ติดตามจะมาจากคลิปเยอะโปรไฟล์จะโตเร็วเพราะคลิปเพราะฉะนั้นคลิปก็ต้องลงด้วยนะ แล้วก็ คือตอนนี้ก็คือเราที่เรามาทำโปรไฟล์เนี่ยเราต้องการที่จะ ดูความแตกต่างระหว่างการทำสร้างรายได้จากเพจกับ สร้างรายได้เพจในเพจกับสร้างรายได้ในโปรไฟล์เราจะดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงแล้วเวลา เงินมันเข้ามาเนี่ยอันไหนมันจะได้เร็วกว่ากันแล้วแต่ละเพจแต่ละโปรไฟล์เราจะ เราจะตั้งบัญชีผู้รับเงินนี่คือธนาคารนะ บัญชีผู้รับเงินเป็นชื่อเราอยู่แล้ว แต่ว่าธนาคารเราจะตั้งแต่ละธนาคารเลยไม่ซ้ำกันเลย เพราะว่าบางทีธนาคารนี้เข้าเร็ว ธนาคารนี้เข้าช้าอย่างเงี้ย เราก็เลยตั้งคนละธนาคารไปเลย แล้วเราก็มีความลุ้นว่า <coughs> เพราะบางทีอะ คือบางทีเพจเราอะ เงินเดือนมันเข้าช้าไง แต่ถ้าโปรไฟล์เนี่ยเราก็ตั้งอีกแบงค์หนึ่งไปเลยนะ แบงค์สีฟ้า ก็คือแบงค์สีฟ้าเนี่ย ถ้าเผื่อว่ามันอาจจะเข้าเร็วกว่าก็ได้ เราจะตั้งไม่ซ้ำกันเลย อันนี้ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ว่า ถ้าได้เครื่องมืออันไหนก็ให้เน้นอันนั้นไปก่อนเลย คืออันไหนที่ได้เครื่องมือให้เน้นตรงได้เครื่องมือไปก่อน ก็เหมือนกับถึงแม้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่อาชีพครีเอเตอร์นะ อาชีพอื่นก็แล้วแต่ คือถ้าทำสิ่งที่มีอยู่ให้ดีที่สุดก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสสิ่งที่มันอยู่นอกตัว ของเราดันไปโฟกัสแต่สิ่งที่อยู่นอกตัว ซึ่งมันยังไม่ได้เลย ยังไม่ส่ง ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะส่งเครื่องมือมาเลย แทนที่เราจะโฟกัสตรงนี้ คือถ้าเราโฟกัสตั้งแต่ 10 เดือนที่แล้วนะ ป่านนี้เราก็โปรไฟล์เราอาจจะโตกว่านี้ก็ได้ อาจจะมีผู้ติดตามเป็นแสนไปแล้ว แล้วก็เราก็น่าจะอาจจะได้รับรายได้ทุกเดือน ไม่น่าต่ำกว่า$100ทุกเดือนอะ แล้วเราก็อย่างนึงก็คือมันก็อยากจะใช้มาสำรอง มาช่วยสำรองเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ช่องทางสำรองเราก็จะมี เราสร้างรายได้อยู่ทั้งหมดก็คือหลักๆก็มีเพจแรกนะ ผู้ติดตาม 700,000 กว่า แล้วก็เพจที่2 ผู้ติดตาม 300,000 กว่านะ แล้วก็อันเนี้ยโปรไฟล์ส่วนตัวผู้ติดตาม 20,000 กว่า เราก็หวังว่าต่อไปจะได้รายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า$100ซึ่งสามารถรับได้ทุกเดือนนะ แล้วก็มีจาก YouTube ด้วยนะ ซึ่ง YouTube ก็ผู้ติดตามก็จะถึง 10,000 แล้วนะ แต่ว่าคือมันก็ต้องรวมกันหลายๆเดือนถึงจะได้100กว่าดอลลาร์นะ อันนี้ก็ต้องพยายามต่อไปนะ ก็คือทำหารายได้หลายๆช่องทางอะไรเงี้ย